สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวตามรอยสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ สถานที่แห่งนี้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่องเที่ยวในพื้นที่แห่งนี้เลยละกันนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่า เริ่มต้นตั้งแต่ลานใต้ต้นไม้แห่งนี้นะครับ จะเป็นโซนทางเข้านะฮะไปเที่ยวชม ตามรอยภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ จากที่เห็นตรงนี้ก็จะเห็นมีกระโจมสีขาวๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ มาชมกระโจมสีขาวนะฮะหรือที่พักพิงนะฮะ ที่มีหลังคาสีขาว เดี๋ยวผมมาอ่านข้อความตรงนี้หน่อย อ๋อ ที่จำหน่ายของที่ระลึกนะครับณโซนนี้ แต่ว่าวันนี้ตอนนี้น่าจะไม่เปิดนะฮะ เดี๋ยวพาเดินไปในพื้นที่ที่เป็นทางเข้านะฮะ ตรงด้านหน้า วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวชม ต้นไม้สีเขียวด้านบนนะฮะ ตอนนี้ยามใกล้เที่ยงนะฮะ เวลา 11 โมงกว่าครับ เดี๋ยวชมพื้นที่ด้านข้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เหมือน อ๋อ ห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงนะฮะ พื้นที่ตรงจุดทางเข้านะครับ มีสุนัขอยู่ตรงทางเข้าด้วย มาชมการตกแต่งสไตล์โรมันนะครับ สไตล์ยุโรปโบราณนะฮะ กรีกโรมัน เป็นการจำลองนะฮะ ตามรอยภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราช ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญนะครับ แต่ก่อนเข้าไปมาชมพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ก่อน ตรงนี้ เหมือนเป็นสถานที่ เล่นดนตรีนะฮะ เดี๋ยวชมพื้นที่ด้านบนหน่อย การตกแต่งด้านบน มีโคมไฟด้านบนด้วย เดี๋ยวพาชมพื้นที่โดยรอบภายในนี้นะครับ เลื่อนจากทางซ้ายไปขวานะฮะ แล้วก็จะเห็นตรงจุดนี้นะครับ เหมือนเป็นการจำลองนะฮะ จำลองโรงภาพยนตร์นะฮะ อ่านข้อมูลตรงนี้คร่าวๆนะฮะ ประวัติภาพยนตร์ไทยครับ จำลอง โรงภาพยนตร์นะฮะ นึกถึงโรงภาพยนตร์ในสมัยอดีตนะครับ ดูการตกแต่งทางด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมตรงจุดไฮไลท์ตรงจุดนี้นะฮะ ก่อนเข้าไปก็มาอ่านตรงนี้นิดนึงนะฮะ อาคารนิทรรศการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญนะฮะของการท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ครับ เมื่อเดินเข้าไปนะฮะ ดูเห็นโอ้โหมองเห็นความอลังการนะฮะสวยงามนะครับ ก็จะเป็นบัลลังก์ครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านหน้านะฮะ ก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะมี ป้ายแจ้งเตือนนะฮะว่าห้ามจับห้ามนั่งนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนชมทางด้านนี้นะฮะ ทางตรงจุดที่ผมเข้ามาอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะฮะ แล้วก็เลื่อนชมนะครับจากทางด้านข้าง ชมทางด้านข้างซ้ายก่อนนะฮะ น่าจะใช้งบประมาณในการจัดสร้างตกแต่งเยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆนะครับ ก็มีป้ายแจ้งเตือนแจ้งบอกนะฮะว่าห้ามนั่ง ห้ามนั่งขึ้นบัลลังก์ด้วย ชมบัลลังก์ชัดๆนะครับ ตรงจุดนี้โซนนี้ แล้วมองทะลุไปด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ชมภาพนะฮะ ความสวยงาม แล้วก็เดินย้อนกลับนะครับ แล้วมาชมด้านข้างฝั่งนี้บ้าง จะเป็นด้านข้างทางขวามือนะฮะ ชมภาพรวมตรงจุดนี้ก่อน ก็มีป้ายด้านข้างนะครับว่าห้ามจับ ถือว่าพื้นที่จัดสร้างตกแต่งได้ดีนะฮะ ตรงจุดนี้ก็การรบครั้งสุดท้ายของอเล็กซานเดอร์นะฮะ เป็นข้อมูลนะฮะ มาอ่านตรงนี้หน่อยละกันนะครับ รูปนักรบขี่ม้านะฮะ อ่านข้อความตรงนี้คร่าวๆ เดี๋ยวพาชมนะฮะ พื้นที่เลื่อนจากทางขวามือ ไปทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็คงจะพาออกจากจุดนี้ก่อนละกัน ไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ เมื่อเดินออกมาแล้วนะครับ จะเห็นรูปปั้นของทหารองครักษ์นะฮะ จะเห็นกระโจมสีขาวนะฮะ เดี๋ยวไปชมด้านในหน่อยว่าเป็นยังไง ก็เป็นเหมือน สถานที่นะฮะ ให้มาพักผ่อนหรือเปล่า ที่อยู่อาศัยคร่าวๆ พักพิงชั่วคราว เดี๋ยวเดินชมอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ รูปปั้นทหาร จุดนี้ก็คงยังเหมือนกัน งั้นเดินไปตามทางเดินเท้านะฮะ ชมพื้นที่ตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเกวียนนะฮะ น่าจะเป็นเกวียนของทางโรมันนะฮะ สมัยอดีต ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ด้านข้างนะครับ ที่ผม ได้เดินเข้าไป นำเสนอเมื่อกี้นะฮะ พื้นที่ด้านข้าง กระโจมขนาดใหญ่นะฮะ สีขาว สถานที่แห่งนี้ก็จะอยู่ติดกับ ถนนหลักถนนเส้นใหญ่นะครับ มาชมพื้นที่ท่องเที่ยวจุดต่อไปนะฮะ เดินตามทางเดินนี้นะครับ มาชมตรงจุดนี้หน่อย จะสร้างได้ดีครับ ในนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับ เดี๋ยวชมจากจุดตรงกลางนี้ก่อน จะเป็นอาวุธนะฮะ ธนู อันนี้ลูกธนูนะครับ ลูกธนู จุดนี้ก็จะเป็นธนูนะครับ ธนู อาวุธในสมัยอดีตนะฮะ ตอนนี้เริ่มเห็นดาบแล้วนะฮะ ดาบและเกราะนะครับ ใจกลางก็จะมีทั้งหมดเลยนะฮะ โอ้มีทั้งหอก ทั้งธนู ทั้ง อะไรนะ อันนี้เป็นเกราะนะฮะ เกราะป้องกัน เดี๋ยวมาอ่านข้อความตรงนี้หน่อยนะฮะ อ่านข้อมูลคร่าวๆ ตรงจุดนี้นะฮะ จะเห็นชัดว่าเป็นดาบนะฮะ อ่านข้อความตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาออกจาก กระโจมตรงจุดนี้ไปก่อน ในสมัยอดีตนะฮะ กองถ่ายของภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ มาถ่ายทำที่จังหวัดอุบลราชธานี ถ่ายทำตรงที่ผาแต้มนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง จุดนี้ก็จะเป็นเหมือน ห้องพักที่นอนนะฮะ เตียงนอนครับ ตรงจุดนี้ มาชมชุดนักรบนะฮะ ชุดนักรบ แล้วก็มีเกราะด้วย มาชมเตียงนอนที่นอนนะครับ จะมี2แบบครับ มาชมตรงจุดนี้บ้าง มองจากจุดนี้ไปดีกว่าจะเห็นได้ชัดนะฮะ จะทำให้เห็นเหมือนเป็นห้องเป็นเตียงนะฮะ เดี๋ยวมองจากจุดที่ผมเดินลงมาหน่อยนะครับ แล้วมาชมกระโจม ตรงจุดนี้ด้วย เดินทะลุลงไปข้างล่างนะฮะ น่าจะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวมองทะลุไปยัง บึงน้ำหนองน้ำนะฮะ ด้านล่างสถานที่แห่งนี้ก็ อ๋อจริงๆจะต้องใช้คำว่าแม่น้ำดีกว่า เพราะว่าเห็นมีสะพานข้ามด้วย สะพานถนนนะฮะรถยนต์สัญจรไปมา พื้นที่แห่งนี้นะฮะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็จะอยู่ ติดกับแม่น้ำนะฮะ น้ำในแม่น้ำก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวไปชมพื้นที่ภายในกระโจมแห่งนี้ก่อน กระโจมแห่งนี้นะครับก็จะเป็นอาคารเครื่องแต่งกายนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวชมด้านในละกันนะครับ ดูรูปภาพแล้วก็อ่านข้อมูลคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเดินมาทางขวามือนะฮะ เครื่องแต่งกาย น่าจะจำลองเครื่องแต่งกายของตัวละครในภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชครับ ชมภาพโดยรวมนะฮะ ผมพาเดินวนมาทางขวามือก่อน จะมีรูปภาพนะครับ ของนักแสดงหลัก ที่แต่งกาย จะเป็นการแต่งกายในภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชครับ หลักๆก็จะเป็นชุดทหารนะครับ เลื่อนชมจากด้านล่างนะฮะ ขึ้นไปด้านบนนะฮะ จำลองการแต่งกาย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาเดินออกจากสถานที่แห่งนี้นะฮะ มาชมตรงจุดนี้ก่อน จุดนี้ก็จะเป็นจุดหลักนะฮะ มาชมการแต่งกาย จุดนี้ก็จะดูเด่นนะฮะ จะเห็นมีหลายชุดหน่อยดูสวยงามนะครับ แล้วพาเดินออกไปนะครับ พาเดินออกมาจากนอกอาคารกระโจมแห่งนี้แล้ว ก็จะเห็นถนนนะฮะ แล้วพาเที่ยวชมทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวไปอ่านป้ายตรงจุดนี้ก่อน มาอ่านป้ายตรงจุดนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นฉากรบในภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์ครับ ดูยิ่งใหญ่นะฮะ ฉากรบในภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์ สำหรับวันนี้ผมขอพาท่องเที่ยวรีวิวตามรอยสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็สามารถเข้ามาติดตามชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอมเข้ามากด Subscribe แล้วก็เข้ามากดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นคือทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปท่องเที่ยวรีวิวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้สวัสดีครับ